พายุลูกใหม่กำลังมา ห้า เกมโหดที่รออโมริมและแมนยูหลังเบรกทีมชาติ สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูกลับมาดูกับเป้งและอลาโน่นะครับ พิธีกรคู่ที่ผมเพิ่งรู้ว่าแฟนคลับเขาเยอะนะครับ ล่าสุดนี้แม่มีคนทักเข้ามานะครับ อยากจะสั่งอาหารนะครับกับเราพริกเหลืองนะครับทาง ไลน์ แมนด้วยแล้วก็อยู่ใกล้บ้านต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แต่พอดีนะฮะทั้งแฟนนะครับทั้งผมนี่ต้องพากันดูแลกันและกันนะครับ เพราะว่าไม่สบายก็เลยไม่สามารถสะดวกทำอาหารให้รับประทานได้ แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาเปิดแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้นะครับมาว่ากันที่ประเด็นของพายุลูกใหม่นะครับ ถ้ายังจำกันได้เนี่ยยังจำกันได้ไหมว่าตอนที่สัมภาษณ์ครั้งแรกที่มีโปรแกรมโหดๆรออยู่เนี่ยรูเบน อโมริมนะครับบอกกับสื่อบอกกับลูกทีมว่าโอ้โหเรากำลังเจอพายุลูกนี้ แล้วเราก็หวังว่าจะผ่านไปให้ได้ ซึ่งตอนนั้นก็ผ่านมาอย่างทุลักทุเลผ่านมาไม่สวยงามสักเท่าไหร่ด้วยนะครับแต่ว่ากับฟอร์มช่วงล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกที่เอาชนะเรอัลโซเซียดัดนะครับเกมลีกที่เพิ่งจะชนะเลสเตอร์มากับฟอร์มที่เริ่มมีทรงเกมรับที่เริ่มจัดระเบียบได้เกมรุกที่เริ่มจะจูนเข้าที่รัสมุสฮอยลุนนะครับกลับมายิงได้ในรอบ เก้าสิบเก้า วันนะครับก็มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แต่ว่าในเรื่องดีๆก็มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับนั่นก็คือไอเดนเฮฟเวนปราการหลังดาวรุ่งของเรานะครับที่ดึงตัวมาจากอาร์เซนอลครับกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีผมเองก็เชียร์ให้น้องมันลงตัวจริงนะครับเพราะว่าเท้าซ้ายหน่วยก้านดีนะครับมีดีที่จะแทนลิซานโดรมาร์ติเนสได้เลยนะครับในช่วงที่เขาไม่อยู่นะครับเพราะว่าเปิดเกมก็ได้นะครับถนัดเท้าซ้ายแล้วก็โอ้โหเกมที่ต้องเจอกับแพสซันดาก้าบอกเลยว่าผ่านไอ้หนูเฮฟเว่นของเราไม่ได้เลยนะครับจนกระทั่งไปดวงแตกนะครับเจ็บตอนพุ่งบล็อกลูกยิงนั่นเองนะครับและณตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะดูข่าวตลอดนะครับไม่รู้จริงๆครับว่าเฮเว่นต้องพักนานเท่าไหร่ผลเนี่ยยังไม่ออกมาไม่รู้ว่าต้องประเมินจากทีมแพทย์ดูโดยวิธีการกายภาพหรือเอ่อโดยวิธีการบำบัดอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่าจะใช้วิธีการไหนนะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันแต่ว่าคำสัมภาษณ์ของอโมริมใจความหนึ่งต้องบอกว่ามาดูกัน next week ครับดูในสัปดาห์ถัดไปว่าเฮเว่นเนี่ยจะต้องพักนานแค่ไหนก็แหมภาวนาให้ไอ้หนูเฮเว่นนะครับพาแฟนๆเนี่ยนะครับรู้สึกเหมือนเชียร์บอลอยู่บนสวงสวรรค์อยู่ช่วงหนึ่งนะฮะสมชื่อเฮเว่นเลยนะครับไม่เจ็บหนักอะไรมากมายนักนะครับและสามารถกลับมาเป็นตัวเลือกได้ทันทีนะครับในเกมถัดไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาว่ากันเลยนะครับว่าพายุ ห้า ลูกที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยโอ้โหต้องเจอกับอะไรกันบ้างสำหรับโปรแกรม ห้า นัดถัดไปนะครับเจาะโปรแกรมนะครับหลังเบรกทีมชาติประมาณ สอง สัปดาห์เต็มๆก็ต้องถือว่าพอเปิดโปรแกรมไปดูนะครับด้วยความที่วุ่นวายกับงานหลายอย่างครับพอเปิดโปรแกรมปุ๊บอู้หูยนะฮะหนักจริงๆสำหรับโปรแกรมของแมนยูนะครับในช่วง ห้า นัดถัดไปหลังจากเบรกทีมชาตินะครับเริ่มต้นการกลับมาเลยนะครับวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายนนะครับเวลา สองนาฬิกานะครับ manchesterunited ของพวกเราเพื่อนๆต้องไปเจอกับ Nottingham Forest นะครับในเกมเยือนเกมเหย้านี่เราโดนคาบ้านไปแล้วนะครับยุคของอโมริมนี่แหละนะครับแล้ว Forest เนี่ยฟอร์มโหดใช้ได้เลยนะครับพวกเขา ชนะมาแล้วนะครับสามเกมติดต่อกันนะครับทั้งการชนะอิปสวิชนะครับในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพตามมาด้วยเปิดบ้านเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและเกมล่าสุดก็ไปเจอกับอิปสวิชอีกครั้งนะครับในเกมเยือนแล้วก็ถล่มเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสองนะครับถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวจริงๆนะครับสำหรับ Nottingham Forest และทีมใหญ่เนี่ยไม่เคยกลัวเหมือนจะเป็นของหวานขนมกรุบของพวกเขาด้วยนะครับเพราะว่าแรงจูงใจของนักเตะก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณแท็กติกที่มีความเขี้ยวนะครับของนูโน่ เอสปริโตซานโตนะครับนี่ชอบเลยเวลาเจอทีมใหญ่กับทรัพยากรที่ต้องบอกว่าดีจริงๆมีเด็กเก่าของเราอย่างอันโทนี่เอลังกาที่โชว์ฟอร์มได้สุดยอดมากนะครับในซีซั่นนี้นะครับก็ถือเป็นพายุลูกที่หนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าน่ากลัวนะแต่ถามว่าแมนยูผ่านได้ไหมกับทรงที่เริ่มมานะครับถ้านักเตะหายเจ็บกลับมานะครับหรือว่าอย่างอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเฮเว่นหายเจ็บแล้วก็ขุมกำลังที่เหลือเนี่ยพอจะสมบูรณ์ฮอยลุนเริ่มกลับมามั่นใจมันน่าจะพอมีอะไรดีให้เห็นบ้างนะครับเกมที่สองครับนี่พายุลูกที่สองเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับลงเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดของตัวเองนะครับซิตี้เองนะครับฟอร์มก็ค่อนข้างจะกวัดแกว่งเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะพยายามเสริมทัพนักเตะนะครับในช่วง เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าแม่เกมล่าสุดก็เสมอกับไบรตันนะครับหนึ่งประตูเอ้ยขออภัยสองประตูต่อสองสิเนาะเกมที่พวกเขาเสมอกับไบรตันนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับเกมล่าสุดนะฮะอ่ะก็ถือว่า เจอกับทีมใหญ่ก็จริงนะครับแต่ถ้าคิดในแง่ดีถ้าเช็ค head to head ก็อโมริมนี่แหละนะครับที่เคยพา manchesterunited ของพวกเราเพื่อนๆบุกชนะถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมมาแล้วฉะนั้นกลับมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งนี้นะครับความมั่นใจผมเชื่อว่าเกมใหญ่ๆแบบนี้เกมกับ Forest เชื่อว่าเป็นเกมที่น่ากลัวกว่าสำหรับแมนยูนะครับเพราะว่าการเจอกับเกมใหญ่นะครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะยิ่งเป็นแรงจูงใจครับให้ขุนพลยูไนเต็ดนะครับของทาง รูเบน อโมริมเนี่ยเล่นดีอ่ะเสมอกับไบรตันจริงๆเช็คผลก่อนนะครับกลัวผิดนะฮะอ่ะพายุลูกที่สามนะครับเอ่อแมนซิตี้เนี่ยหกเมษาก่อนนะอ่าวันอาทิตย์ที่หกเมษาก่อนลืมแจ้งวันนะครับพฤหัสบดีที่สิบเมษายนนะครับเวลาสองนาฬิกานะครับนี่แหละครับความหวังเดียวของเราในการที่จะก้าวสู่เวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าเพราะตอนนี้อยู่อันดับสิบสามไม่ต้องไปลุ้นโควต้าใดๆทั้งสิ้นแล้วครับเพื่อนๆหวังจากถ้วยนี้แหละนะครับทางลัดสู่บิ๊กเอียจะต้องลงเล่นกับโอลิมปิกลียงนะครับในเกมเยือนจะบุกไปเยือนก่อนนะครับทีมอันดับห้าลีกเอิงณวันที่เราอัดวิดีโอกันวันนี้นะครับเพื่อนๆ เอาฟอร์มตอนนี้เลยนะครับหลังจากที่ ก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยนะครับพวกเขาชนะมา ห้า เกมติดนะครับอยู่อันดับ ห้า ในศึกลีกเอิงฟอร์มกำลังดีเลยนะครับกำลังสำคัญเนี่ยถ้าไล่ตั้งแต่แนวรับไปก็มีนิโคลัสตาเกลียฟิโก้นะครับปราการหลังอาร์เจนตินาเนมันยามาติชเด็กเก่าใครเอ่ยนะครับทั้งเชลซีและก็ manchesterunited ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปีนะครับจอร์แดนแว็กตูคนนี้เคยเล่นอยู่กับโรม่าในกัลโช่เซเรียอานะครับย้ายมาโอลิมปิกมาร์เซยแล้วก็ทีมล่าสุดเนี่ยอยู่กับลียงนั่นเองนะครับอเล็กซองลากาเซตคุ้นๆไหมนะครับคนนี้นี่อยู่กับทีมมานานนะครับแล้วก็แหมผู้เชี่ยวชาญด้านลีกเอิงบอลยุโรปก็ไปมาทั่วแล้วนะครับปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีนะครับแล้วก็มิคาลตัตเซ่นั่นเองคนนี้ฟอร์มเด่นมากกับทีมชาติจอร์เจียนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับก็ถือว่ามีขุมกำลังที่มีทั้งประสบการณ์มีทั้งความสดนะครับผสมผสานกันกับตัวดาวรุ่งด้วยก็ถือว่าประมาทไม่ได้จริงๆนะครับไม่แน่นะอาจจะแกร่งกว่าเรอัลโซเซียดัดก็ได้อุ๊ยนะครับเดี๋ยวแฟนๆลาลิก้าสเปนจะเคืองผมแต่ว่าในเมื่อเขาเข้ามาถึงรอบนี้ก็แน่นอนว่าแมนยูไม่เจอใครที่เบาแล้วอย่างแน่นอนนะครับอ่ะหลังจากเกมยูโรปาลีกนะครับพายุลูกที่สี่นะครับสิบสามเมษายนครับแม่วันสงกรานต์แท้ๆเลยสี่ทุ่มครึ่งนะครับจะต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับโอ้โหนี่ก็ทีมแชมป์คาราบาวครับทีมล่าสุดกับฟอร์มที่ใช้ไหลเหลือเกินนะครับในการเอาชนะลิเวอร์พูลนะครับเพื่อนรักของพวกเราไปแบบเจ็บแสบทีนี้แหละนะครับน่าสนใจว่าแรงจูงใจของนิวคาสเซิลนะครับหลังจากที่คว้าถ้วยคาราบาวครับจะยังมีแค่ไหนนะครับ Mission Complete หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ายังไม่ Mission Complete นะครับเพราะนิวคาสเซิลเนี่ยก่อนเบรกทีมชาติพวกเขามีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับแล้วก็ตามหลังเชลซีนะครับพื้นที่สุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอันดับสี่เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลมีเวลาฉลองความสำเร็จผมเชื่อว่าเอ็ดดี้ฮาวให้ลูกทีมฉลองแค่วันเดียววันนั้นเอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับดื่มเบียร์จากถ้วยคาราบาวครับแล้วก็จบแค่ตรงนั้นนะครับอาจจะมีวันฉลองวันปาร์ตี้อีกสักวันแล้วที่เหลือเนี่ยก็ต้องมาลุยกันต่อเพราะว่าถ้วยยุโรปนั้นย่อมมีเดิมพันที่สูงกว่าอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเชื่อว่านะครับแดนเบิร์นและพรรคพวกนะครับจะต้องกลับมามีฮึดนะครับแล้วก็ซัดใส่แมนยูเต็มที่อย่างแน่นอนเกมนี้เนี่ยแม้ว่าลูกทีมของรูเบน อโมริมจะกลับมาตั้งลำได้นะครับเราก็ต้องทั้งมีความหวังและก็ต้องทำใจเอาไว้เหมือนกันนะครับยอมรับความจริงล่วงหน้าว่าเกมมันหนักจริงๆเพราะว่าการเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับพอเจอเสร็จเนี่ยมันไม่แน่ครับว่าเกมกับโอลิมปิกลียงนัดสองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับเราไม่รู้ว่าเกมแรกจะออกมายังไงมันมีผลมากๆนะครับในการจัดทัพในการเจอกับนิวคาสเซิลจริงๆมันมีผลหมดเลยนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไปเจอพายุลูกที่ห้านะครับนั่นก็คือพายุลูกเดิมโอลิมปิกลียงครับที่จะต้องยกพลมาเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับในวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด เมษายนเวลา สองนาฬิกาครับว่า พวกเขาเนี่ยจะมาในสภาพแรงจูงใจแบบไหนนะครับคือถ้าเกมแรกสามารถแบบแอบหวังว่าเฉือนชนะมาได้ก็จะได้เปรียบมากๆนะครับแต่ถ้าเสมอมาหรือแพ้มาโอ้โหอันนี้หน้างานเปลี่ยนกันแบบบรรลัยแน่นอนนะครับเดาไม่ออกจริงๆว่าจะมาในรูปในทรงไหนนะครับแม้ว่าทีมจะดีขึ้นมากก็ตามนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าโปรแกรมนะครับห้านัด ถัดไปหลังจากเบรกทีมชาติเนี่ยถือว่าโหดจริงๆสำหรับ manchesterunited เลยครับ เอ่อเดี๋ยวเรามาฟันธงกันเล่นๆมาเพื่อนๆผมมองว่า เกมกับ Forest เนี่ยนะครับเป็นเกมที่แมนยูต้องเอา นะครับไม่รู้ว่าอโมริมจะอ่านใจลูกทีมเกมไหนจะมองเกมต่อเกมใส่ไปเลยหรือเปล่าเพราะว่าสภาพร่างกายเนี่ยอโมริมก็ใส่ใจนักเตะมากๆนะครับต้องเอานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมีหนึ่งคะแนนออกมาให้ได้นะครับจากซิตี้กราวด์นะฮะหรือมองถึงสามคะแนนเกมนี้ผมว่าไม่แพ้นะครับแต่เกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านเนี่ยศึกแห่งศักดิ์ศรีก็ต้องทำให้ดีครับจะมาเล่นแบบโอ้แบ่งกำลังไปเจอกับโอลิมปิกลียงผมว่ายากฉะนั้นก็ต้องใส่ให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะรักษาสภาพความสดคือถ้าเกิดนำนะฮะผมแอบฝันหวานว่าถ้าชนะแล้วทำไมจะฝันไม่ได้ถูกป่ะเคยเยือนชนะมาแล้วแอบฝันหวานว่าถ้าเกมนำนะครับนำประมาณนึงเนี่ยนะครับสักหนึ่ง หนึ่งผลต่างสักหนึ่งนะครับสองนี่หวังยากนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนหมุนเวียนเอาความสดโดยที่ ทำให้ทีมเนี่ยพลาดยากนะครับเพื่อถนอมนักเตะเอาไว้เจอกับ ทางจะพูดโซเซียดัดลียงบ้างนะครับก็หวังว่าเกมนี้อย่างน้อยไม่แพ้คาบ้านนะครับผมว่าหวังอย่างอย่างแย่แค่เสมอนะครับโบนัสคือชนะเล่นให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายของนักเตะก็ต้องถนอมเอาไว้เพื่อรักษาเป้าหมายสำคัญคือแชมป์ยูโรปาลีกด้วยนะครับลียงเนี่ยไปเยือนนะครับต่อให้เยือนจัดเต็มแน่นอนแต่จะเป็นทัพที่ค่อนข้างรัดกุมนะครับไปเล่นเพื่อเล่นเกมโต้กลับเร็วนะครับรับอย่างมีวินัยและโต้กลับเร็วนะครับเพื่อรักษาสภาพร่างกายของนักเตะพอกลับมาเนี่ยนะครับถ้าชนะลียงกลับมาได้นะครับหรือไม่แพ้เชื่อว่าเกมกับนิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะมีการ rotation แต่ไม่เยอะ rotation บ้างนะครับแต่ไม่เยอะแพ้ก็คือแพ้ไปเยือนนิวคาสเซิลเชื่อว่าถ้าได้ผลการแข่งขันที่ดีจากเกมเยือนลียงมาแฟนๆจะเข้าใจได้ครับณตอนนี้หวังกับลีกยากเพราะมันมีโปรแกรมยูโรปาลีกที่มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมาคั่นอยู่นะครับแล้วในลีกก็ดันหนักจริงๆเชื่อว่าแฟนๆเข้าใจนะครับเพื่อที่จะเอาไปยันกับลียงในเกมในบ้านอีกเกมหนึ่งนะครับซึ่งเกมในบ้านเชื่อว่าทีมอย่างโอลิมปิกลียงแมนยูมีปัญญาเอาชนะได้นะครับก็น่าจะผ่านโปรแกรมนี้ไปได้แบบ ไม่ถึงกับทุลักทุเลแต่เหนื่อยนะครับก็เหนื่อยเหนื่อยแบบแฟนๆเข้าใจผลการแข่งขันน่าจะเป็นใจในฟุตบอลถ้วยน่าจะออกมาแบบนั้นนะครับทีนี้ไปดูกันที่ injury table กันบ้างนะครับโอ้โห พอคุณเอ้ยนะฮะคือมันบอกอาการได้ยากมากนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยอัปเดตอย่างไรนะครับอันนี้ถ้าไปดูจากเว็บไซต์ Transfermarkt นะครับซึ่งก็ยังไม่ได้อัปเดต อาการบาดเจ็บของทาง ไอเดนเฮเวนเข้าไปนะครับก็ไม่ได้มีรายชื่ออยู่ในนี้ลุคชอเนี่ยนะครับออบอกว่าจะกลับมาเล่นได้นะครับในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษายนก็เท่ากับว่าเกมกับ Forest นะครับเขาสามารถที่จะกลับมาซ้อมได้แล้วมั้ง หวังจะให้ลงเนี่ยคงไม่ก็น่าจะมาเป็นกำลังเสริมในวิงแบ็กนะครับพาทริกดอกูสลับกันได้หรือนะครับลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กด้านซ้ายได้แต่คงต้องหวังเกมหลังจากนั้นนะครับเกมนั้นอาจจะยังไม่มีชื่อก็ได้นะครับอันนี้ก็หวังไว้ก่อนนะเมสันเมาส์นะครับในเว็บเนี่ยบอกว่ายังไม่มีการ return ลงวันที่แต่ว่าล่าสุดมีชื่อเป็นตัวสำรองแล้วนะครับในเกมลีกกับเลสเตอร์นะครับ แล้วก็มีใครเอ่ยลิซานโดรมาติเนสนู่นเลยครับลงไว้โหดมากครับว่าจะกลับมานู่นนะครับปีใหม่นะฮะของปี สองพันยี่สิบหก นู่นเลยนะครับหนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบหก เจ็บยาวขนาดนี้นี่มันจะกลับมาได้ไหมเนี่ยนะครับอามัดดิอาโลนะครับกลับมานี่คือฤดูกาลน่าจะปิดไปแล้วนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า คือกำหนดการที่อามัดจะกลับมานะครับก็หวังว่าจะกลับมาก่อนเพราะว่ารูเบน อโมริมเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาอาจจะกลับมาได้ในซีซั่นนี้แหละไม่ต้องรอไปถึงแบบปิดฤดูกาลอาจจะกลับมาช่วงท้ายๆนะครับส่วนอีกสองคนผมว่าคงไม่ต้องไปหวังอะไรแล้วนะครับวันที่บันทึกกลับมาก่อใหม่มีนะครับก็คือจอห์นนี่อีแวนส์แล้วก็เอาตายบายินดีนะครับผู้รักษาประตูสำรองที่ไม่รู้ด้วยว่าเจ็บอะไรกันแน่นะครับอันนี้ก็งงกันไปหมดเหมือนกันอ่ะก็เป็นทั้งหมดนะครับของพายุลูกใหม่ห้าเกมโหดที่รออยู่นะครับว่าเราจะผ่านไปได้อย่างไรเพื่อนๆมองว่ายังไงครับเกมไหนอโมริมจะโฟกัสแบบไหนจะออกมาด้วยผลการแข่งขันแบบไหนนะครับผมอ่านเฉพาะคอมเมนต์แฟนแมนยูนะใครเข้ามาเล่นมาเฮฮามาขิงตามสบายแฟนทีมอื่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูว่าแฟนๆนะครับของช่องเป้งจิรายุจับบางแล้วก็แฟนๆของอลาโนจะมองยังไงกับห้าเกมโหดห้าพายุลูกใหม่นะครับที่รออยู่หลังเบรกทีมชาติส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ